พอดีมันเป็นช่วงจังหวะที่ต้องการเปลี่ยนรถใหม่แล้วก็อยากได้รถที่เป็นอเนกประสงค์มากขึ้นกว่ารถซีดานที่เคยใช้นะครับแต่คราวนี้โดยส่วนตัวก็ยังไม่เคยใช้รถ เอส ยู วี มาก่อนก็ก็คิดอยู่พักใหญ่เหมือนกันครับว่าเราจะใช้รถ คันใหม่ยี่ห้ออะไรดีพอได้ศึกษาของ Subaru ก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าเออเราน่าจะเลือก Subaru เพราะว่า Subaru เนี่ยให้ เขาเรียกว่า อรรถประโยชน์การใช้สอยเนี่ยตรงจุดประสงค์ที่เราต้องการใช้นะครับแล้วถ้าดูองค์ประกอบอื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์หรือว่าสมรรถภาพสมรรถนะของ การขับเคลื่อนสี่ล้อของ Subaru ซึ่งมีมานานจุดนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออน่าจะลองเปลี่ยนมาใช้แบรนด์ Subaru แทนแบรนด์เก่าที่เราใช้มานานครับผม Subaru ในสายตาผมคือมันโดดเด่นเรื่อง performance ในการขับเคลื่อนนะครับในการขับขับ ในการใช้งานจริงได้ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองซึ่งตรงนี้เท่าที่ได้ศึกษามาเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจมากขึ้นนะครับในการใช้งานได้ได้หลากหลายสถานการณ์ของของฟังก์ชันของรถที่ออกแบบมาโดยเฉพาะตัวตัว Forester ตัวนี้ครับก็คิดว่าคิดไม่ผิดนะครับที่จะใช้ตัวนี้ เหตุที่เลือก Signature นะครับก็คือเหตุผลแรกเลยก็คือใกล้บ้านครับเพราะว่าบ้านอยู่ฝั่งธนนะครับแล้วก็เดินทางมาค่อนข้างสะดวกแล้วก็แวะดูโชว์รูมแล้วก็มี service หลังบริการให้ด้วยก็เลยไม่ได้ ไปดูที่ไหนเลยมาแต่ Signature ที่เดียวนะครับแล้วก็ได้เห็นคลิปได้โฆษณามาบ้างนะฮะศึกษามาก่อนที่จะมาที่โชว์รูมก็รู้สึกว่าเลือกไม่ผิดครับ